มาดูกันดีกว่านะครับเหล่าตัวละครที่ตายยากสุดๆเลยในเรื่อง Attack on Titan จะมีใครกันบ้าง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลย ถ้าพูดถึงการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นั้นนะครับทุกคนก็คงจะนึกถึงนะครับไททันใช่ไหมแต่สิ่งที่คู่มาเลยก็คือนะครับการตายแบบไม่มีบรรยะบรรยังในเรื่องนะครับเพราะว่าอาจารย์นั้นก็เขียนให้ตัวละครตายเยอะมากๆ วันนี้ก็เลยมาดูกันดีกว่านะครับตัวละครที่มันตายยากสุดๆในเรื่อง Attack on Titan นั้นจะมีใครกันบ้าง โดยเนื้อหาตรงนี้นะครับบางส่วนอาจจะมี spoil นะครับแต่ถ้า no สน no care ไม่เป็นไร ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลย และหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น หากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่คนแรกสำหรับไรเนอร์ถ้าพูดถึงตัวละครนะครับที่มันตายยากยากที่สุดเลยในเรื่อง Attack on Titan ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับไรเนอร์นะครับเพราะหากพูดถึงตัวละครนะครับที่สุ่มเสี่ยงจะตายสุดๆเลยในเรื่อง Attack on Titan เนี่ยมันก็คงจะเป็นไรเนอร์เนาะด้วยพลังไททันของเขานะครับโดยเขานั้นเป็นผู้ครอบครองพลังไททันเกราะไททันนะครับแห่งการรับส้นทีในเรื่อง Attack on Titan โดยเขานั้นรอดตายมาได้นะครับหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะถูกฝูงไททันนั้นรุมถึงนะครับเกือบตายมาแล้ว หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์นะครับที่เกือบโดนเจ้าหนูฟัลโก้นั้นนะครับกินเข้าไปนะครับแต่ก็ยังสามารถรอดชีวิตมาได้นะครับจนแม้กระทั่งถึงจบเรื่องก็ตามทีนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสุดลูกรักเลยนะครับของอาจารย์ผู้แต่งนะครับก็เลยถูกแซวบ่อยมากๆเลยนะครับว่าพี่แกนั้นเป็นตัวละครที่อึดทนตายยากสุดๆในเรื่อง Attack on Titan มาต่อที่ตัวละครที่สองนะครับอย่างแอนนี่แน่นอนเลยครับว่าแอนนี่นั้นนะครับก็เป็นพรรคพวกเดียวกันกับไรเนอร์นะครับเป็นตัวละครที่เปิดตัวมาตั้งแต่แรก ๆ เลย และก็เกือบตายตั้งแต่แรก ๆ เลยด้วยซ้ำนะครับจากการที่ได้ปะทะนะครับกับเอเรนซึ่งในตอนนั้นนะครับแหมการต่อสู้ก็พ่ายแพ้ไปแล้วนะครับมองยังไงก็ต้องตายแน่นอนนะครับแต่ปรากฏว่าแอนนี่นั้นนะครับใช้พลังของตนเองก็คือทำการ freeze ตัวเองเอาไว้นะครับก็คือใช้ผนึกอำพันนั้นในการแบบว่าครอบคลุมร่างกายของตัวเองเอาไว้ ก็คือหายไปเลยนะครับหลายภาคเลยในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งและก็มีบทบาทที่สำคัญต่อด้วยนะในอนาคตนะครับก็เลยทำให้แอนนี่นั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่อึดถึกทนและก็ตายยากสุดๆ ในเรื่อง Attack on Titan มาต่อที่ตัวละครที่ สามสำหรับรีไวล์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าอึดถึกทนตายยากมากแค่ไหนนะครับเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Attack on Titan นะครับเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ที่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ครอบครองพลังไททันได้อันนี้เนี่ยดีกรีเนี่ยน่าจะมากพอแล้วนะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับสำหรับรีไวล์นั้นก็มีเหตุการณ์เฉียดตายมาแล้วนักต่อนักหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับมาอย่างล่าสุดเลยนะครับที่เรียกได้ว่าเฉียดตายสุดๆกับการที่เขานั้นนะครับโดนระเบิดไปพร้อมนะครับกับซีเกเกอร์นะครับก็คือรีไวล์เนี่ยมันควรจะตายแล้วใช่ไหม พี่แกไม่ตายนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ครบ สามสิบสอง แล้วนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่แฟนคลับ Attack on Titan ก็รู้สึกเริ่มจะทำใจแล้วแหละครับว่าก็ไม่น่าจะรอดหรอกสำหรับเฮียรีไวนะครับโอกาสรอดเนี่ยต่ำมากๆแต่ปรากฏว่านะครับรีไวนั้นก็สามารถรอดมาได้นะครับคือการรอดของพี่แกนั้นก็เกินคาดนะครับแฟนคลับ Attack on Titan มากมายเลยนะครับจากบาดแผลที่มีนะครับหรือการต่อสู้ต่างๆ มากมาย จึงทำให้รีไวนะครับนอกจากเก่งจะเทพแล้วนะครับยังเป็นตัวละครที่ตายยากสุดๆด้วย มาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับอามินนะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เคยเกือบตายมาแล้วนะครับแต่ได้รับความช่วยเหลือสำหรับอามินนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีการต่อสู้ที่เก่งกาจอะไรนะแต่เป็นคนที่มีมันสมองที่สูงมากๆเลยนะครับการตัดสินใจการวางแผนต่างๆโดยครั้งหนึ่งนะครับอามินนั้นก็คือต้องตายแล้วแหละก็คือเป็นการช่วยเหลือเอเรนนะครับในการจัดการไททันมหึมา แต่ปรากฏว่านะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือมันต้องมีการตัดสินใจนะครับว่าจะเป็นอามินต้องรอด หรือเป็นผู้บัญชาการเออร์วินนะครับก็คือมันสามารถเลือกให้รอดได้หนึ่งคนคือตามปกติแล้วเนี่ยก็คือเออร์วินมันต้องรอดใช่ไหมเป็นระดับผู้บัญชาการนะครับมีความสำคัญกว่าอามินแน่นอน แต่ปรากฏว่าอามินนั้นนะครับเป็นผู้ที่ต้องรอดมานะครับก็คือได้ครอบครองพลังไททันมหึมานะครับและสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งถ้าแบบนี้นะครับไม่เรียกว่าตัวละครตายยากในเรื่อง Attack on Titan เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับก็คือคนมันจะตายแล้วตัวเกรียมแล้วใช่ไหมแต่ได้รับการช่วยเหลือจนสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ มาต่อที่ตัวละครต่อไปสำหรับแจนนะครับคู่กัดของเอเรนนะครับแจนเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่บทบาทเนี่ยถูกเขียนมาให้เกือบตายเนี่ยถามว่าหลายครั้งหรือเปล่าจริงๆก็ไม่เชิงหลายครั้งหรอกแต่ว่ามันมีโอกาสตายสูงนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็บทบาทค่อนข้างจืดจางนะในพวกของเอเรนแต่ปรากฏว่านะครับพี่แกนั้นก็สามารถรอดตายมาได้แล้วนะครับนักต่อนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย เหตุการณ์ตอนที่พวกไรเนอร์หักหลังนะครับช่วงนั้นน่าตายสุดๆเลย แต่ปรากฏว่าแจนก็รอดชีวิตนะครับและหลังๆเนี่ยแจนก็มีบทบาทที่สำคัญด้วยนะครับเพราะว่ามีความสามารถความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างสูง จนได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆนะครับในรุ่นร้อยสี่นะครับจึงทำให้แจนนั้นนะครับก็มีบทบาทที่เกือบตายมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็สามารถรอดมาได้นะครับและเรียกได้ว่าน่าจะเป็นบุรุษที่มีความสุขสุดๆเลยนะครับในช่วงท้ายๆของการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan มาต่อที่ตัวละครต่อไปสำหรับพีคฟิงเกอร์นะครับผู้ครอบครองพลังไททันเกวียนสำหรับพีคฟิงเกอร์นี้นะครับเป็นตัวละครน้องหนูสายชิลนะครับที่แฟนคลับ Attack on Titan นั้นก็หลงรักแล้วก็ชื่นชอบสุดๆเลย แต่พีคนั้นนะครับผู้ครอบครองพลังไททันเกวียนด้วยความสามารถของเธอก็คือหลักๆเนี่ยมันไม่ได้เน้นด้านการต่อสู้สักเท่าไหร่ คือจะเป็นแบบว่าสายแบกเสบียงนะครับครองพลังไททันได้นานนะครับแอบซ่อนตัวอยู่คอยไปสืบหาข้อมูลต่างๆนะครับจึงทำให้เรื่องระบบการป้องกันตัวของเธอ หรือการต่อสู้นั้นก็จะด้อยนะครับกว่าคนอื่นๆนะครับจึงทำให้หลายๆ ครั้ง เธอนั้นเคยเกือบตายมาแล้วนักต่อนักเลยนะครับไม่ว่าจะถูกยิงนะครับด้วยปืนใหญ่อะไรก็แล้วแต่เรียกได้ว่านะครับสภาพในปางตายสุดๆเลย หากไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับก็มีโอกาสสูงในหลาย ๆ ครั้งเลยแหละครับที่เคยจะเกือบถูกโดนแย่งชิงนะครับพลังไททันหรือเคยเกือบจะตายไปแล้วนะครับจนแน่นอนนะครับหากตายเนี่ยก็ต้องสูญเสียพลังไททันไปนะครับแต่ไม่รู้ด้วยความน่ารักหรือเปล่านะครับจึงสามารถมีชีวิตรอดได้จนในช่วงท้ายๆ มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเจ้าหนูกาบินะครับหรือจะเรียกว่ากาปิก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกละกัน สำหรับเจ้าหนูกาบินะครับก็คือเจ้าหนูตัวนี้นะผมว่านะครับแฟนคลับ Attack on Titan หลายคนก็อยากให้ตายซะเหลือเกินเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความบรรลัยมาแล้วนักต่อนักใช่ไหมล่ะครับจริงๆเนี่ยเธอก็เกือบตายมาแล้วหลายครั้งนะไม่ว่าจากการนะครับที่เธอนั้นถูกจับขึ้นไปนะครับบนเรือเหาะใช่ไหมซึ่งแน่นอนไอ้เจ้าหนูกาบีเนี่ยก็คือเป็นคนฆ่านะครับทางด้านของซาชาไปนะครับคือตอนนั้นเนี่ยถูกโดนส้นทีนเต็มกระหน่ำซัมเมอร์เซลในตอนนั้นน่ะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่จะต้องตายก็คือถูกเหล่าบรรดาหน่วยสำรวจนั้นรุมกระตืบนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าพวกพระเอกนั้นก็จิตใจดีจิตใจดีนะครับเป็นผลยำตีนตรงนั้นแล้วแหละเด็กก็เด็กนะครับมาทำร้ายเพื่อนขนาดนี้นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเจ้าหนูกาบีก็สามารถรอดตายมาได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับพอมาในอยู่ในเกาะพาราดีก็รอดอีกหรือในศึกสุดท้ายนะครับก็ยังรอดอีกนะครับแหมไอเด็กคนนี้มันดวงดีซะเหลือเกินเรียกได้ว่านะครับเกือบตายมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะโดนส้นทีนผู้ใหญ่ก็ตามทีนะครับหรือจะถูกไททันนั้นกลืนกินมาต่อที่คนต่อไปนะครับสลับฟัลโก้นะครับแน่นอนแหละว่าฟัลโก้นั้นเป็นตัวละครที่แพ็คคู่มากับกาบิเลยนะครับโดยฟัลโก้นั้นเหตุการณ์เกือบตายของเขาจากการที่เขานั้นได้รับน้ำไขสันหลังนะครับของไอ้เจ้าซีกไปนะครับจึงทำให้เขานั้นจะกลายเป็นไททันทันทีหากซีกเยเกอร์นั้นนะครับทำการคำรามนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเหตุการณ์ก็เป็นไปตามนั้นเลยซีกเยเกอร์คำรามออกมาจึงทำให้ฟัลโก้นั้นนะครับก็ได้กลายเป็นไททันแต่ปรากฏว่านะครับคนเราเนี่ยบุญมันมีนะครับก็สามารถรอดได้ในทันทีนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยได้พลังไททันกรามนะครับต่อมานะครับจึงทำให้เขานั้นนะครับก็สามารถรอดชีวิตมาได้นะครับเมื่อครอบครองพลังไททันได้แล้วร่างกายก็สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้ดังเดิมจนในท้ายที่สุดนะครับก็คือสามารถรอดได้แล้วก็เปิดตำนานนะครับความที่ว่าผมเชื่อว่าชาวเอลเดียนั้นต้องบินได้นะครับพี่แกก็คือโชว์พลังความเทพนี่แหละจนในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถรอดชีวิตมาได้นะครับเหมือนที่พวกเราได้เห็นเลยแล้วก็มาต่อที่คนที่เก้าคนสุดท้ายนะครับสำหรับมิคาสะนะครับแหมมิคาสะนะครับเธอนั้นเก่งแกร่งมากๆเลยโอกาสตายมันก็ต่ำใช่ไหมด้วยความสามารถแต่อย่าลืมว่ามิคาสะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการช่วยเหลือเอเลนมาแล้วนะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับด้วยความที่ว่าเสี่ยงตายนะครับเพื่อชายหนุ่มที่ตนเองรักนะครับก็เลยทำให้เนี่ยโอ้โหความเสี่ยงตายของเธอนั้นนะครับมันก็จะคูณสองไปอีกถูกไหมเธอนั้นจึงเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เฉียดเฉียดตายมาแล้วหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปช่วยเหลือเอเรนก็ตามทีหรือแม้กระทั่งนะครับในการทำภารกิจนะครับเพื่อให้คนในกำแพงรอดตายนะครับแหมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งตัวที่ถือว่าหลายคนนั้นหลงรักนะครับแล้วก็ตายยากสุดๆเลยในเรื่อง Attack on Titan ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเก้าบุคคลในเรื่อง Attack on Titan นะครับที่ตายยากยากเสียเหลือเกินนะครับจริงๆอาจจะมีอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาเหล่าตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าตายยากสุดๆเลยในเรื่อง Attack on Titan นะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดว่าตัวละครตัวไหนตายยากอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ